สวัสดีครับ FC ทุกท่านนะครับผมวันนี้ก็ น้องทองคูณของเราบ้าพลังครับช่วงนี้ครับ ก็ช่วงนี้ก็ตัวโตขึ้นเยอะนะครับช่วงนี้ก็จะ มัดไว้ต้นไม้ก็จะเล่นแล้วครับนู่นนะครับ กำลังบ้าพลังนะครับผมช่วงนี้ครับ ตัวอ้วนกลมดิ่งนะครับนี่ พามามัดอยู่ ตามต้นไม้ดูบ้างนะครับนี่เป็นไงอ้วน เล่นเลย โอ้โหจะออกกำลังกายท่าใหม่แล้วเนี่ย เนี่ย ไม่ใช่หักมากินเนี่ยหักมาเล่นนะอ้วนนะเอา จะเล่นอะไรท่าอะไร นั่นก็ช้างป่าเลยครับผมตอนนี้ดูสิครับ วัยกำลังน่ารักวัยกำลังซนเลยครับผมช่วงนี้ครับผม หักไม้ได้ก็เล่นแล้วครับผม เอามีปล่อยพลังครับ ดูไหมครับมีการโชว์พลังครับ ไม่ธรรมดาครับสำหรับ น้องทองคูณนะครับ โอ้โห ฝากติดตามช่องน้องทองคูณด้วยนะครับ เวลามีคลิปดีจะได้มีกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับคุณพ่อคุณแม่ครับผม ก็ก่อนจบคลิปวันนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ